ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านสนั่นอังอุบลกุล ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ผู้บริหารสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ผู้บริหารหอการค้าร่วมต่างประเทศในประเทศไทยหอการค้าจังหวัดสมาคมการค้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ในนามของกระทรวงพาณิชย์นะครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่มาได้แสดงความยินดีกับสมาคมการค้าและผู้บริหารสมาคมการค้าที่ได้รับรางวัล อันทรงเกียรติในพิธีมอบรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นประจำปี 2566 ในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ร่วมมือกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยดำเนินการจัดประกวดสมาคมการค้าดีเด่นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2556 เพื่อยกระดับ การบริหารจัดการ นะครับสมาคมการค้าให้เทียบเท่าระดับสากลและผลักดันให้สมาคมการค้า พัฒนายกระดับองค์กรให้มีความเข้มแข็ง เชิดชูบทบาทในการเป็นผู้นำรายภาคธุรกิจและร่วมกันพัฒนาศักยภาพทางการค้าและช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับการประกวดสมาคมการค้าดีเด่นประจำปี 2566 ได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคมโดยคณะกรรมการตัดสินจากหลายภาคส่วน อาทิสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งผลการประกวดในปีนี้มีสมาคมการค้าที่รับรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นทั้งสิ้นจำนวน 30 สมาคม นะครับและรางวัลผู้บริหารสมาคมการค้าดีเด่นอีก 6 รางวัลนะครับ ซึ่งผมก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมการค้าและผู้บริหารสมาคมการค้าที่รับรางวัลอันทรงเกียรติทุกท่าน นะครับซึ่งรางวัลดังกล่าวนะครับสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทความมุ่งมั่นร่วมกันในการขับเคลื่อนสมาคมจนประสบความสำเร็จ รวมถึงเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่สมาคมการค้าอื่นๆนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารางวัลนี้จะเป็นขวัญกำลังใจในการพัฒนาต่อยอดศักยภาพของสมาคมการค้า เพื่อร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป จริงๆแล้วนะครับผมได้รับเชิญขึ้นมากล่าวแสดงความยินดี นะครับแต่ว่าไหนๆนะครับมีโอกาสขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับก็อยากจะ เรียน ทุกท่านให้ทราบว่า ทุกท่านเป็นฟันเฟืองเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของประเทศนะครับและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศนะครับให้เดินก้าวหน้าต่อไป นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว นะครับท่านอาจารย์กอบศักดิ์ได้กรุณาพูดถึงเมื่อสักครู่ปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอีกเหมือนกันทำให้เราต้องมีการปรับตัวปรับบทบาทนะครับและที่ผ่านมา ในการทำงานของผมที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ20 กว่าปีนะครับผมเห็นพัฒนาการของภาคเอกชนนะครับเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น ศักยภาพความสามารถ ในเรื่องต่างๆในการดำเนินธุรกิจนะครับภายใต้บริบทที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะครับ กระทรวงพาณิชย์เองนะครับในฐานะที่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชนค่อนข้างมาก นะครับในหลายบทบาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ อย่างที่เราทราบนะครับหลักๆก็คือเป็น regulator นะครับ ในขณะเดียวกันอีกบทบาทหนึ่งเราก็คือคนที่ เป็น facilitator หรือการคนที่อำนวยความสะดวกอีกเช่นกันนะครับ เพราะนั้น ทุกๆท่านนะครับผมก็อยากจะเรียนว่า ทุกๆท่านสบายใจได้ นะครับ ในส่วนตัวผมและก็ผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์ทุกท่านนะพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับของสนับสนุนภาคเอกชนครับให้เดินหน้าไปร่วมกันนะครับไม่ว่าประเด็น 5-6 ประเด็นที่ท่านอาจารย์กอบศักดิ์ฝากไว้เมื่อสักครู่นี้ กิโยตินกฎหมายนะครับเราก็ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วถ้าท่านเห็นว่าอันไหนที่ อยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนนะครับเรายินดีนะครับที่จะมาพูดคุยกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากให้ทุกท่านทราบนั่นก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวก นะครับทางการค้า การทำธุรกิจให้กับภาคเอกชน นะครับและผม เชื่อมั่นว่าทุกๆท่านนะครับภาคเอกชนในที่นี้ ข้อร้องเรียนต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งข้อเสนอต่างๆท่านไม่ได้พูดถึงแต่ตัวท่านคนเดียวนะครับท่านพูดในภาพรวมนะครับทุกๆคนเนี่ยพูดมาในภาพส่วนรวมไม่ใช่พูดในภาคส่วนตัวซึ่งเป็นสิ่งที่เรายินดีที่จะ ทำให้แล้วก็มาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านว่ากระทรวงพาณิชย์เราพร้อมนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆให้กับทุกท่านนะครับแล้วเราก็จะเป็นคนที่คอยสนับสนุนนะครับให้พวกท่านเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็สร้างความก้าวหน้ามั่นคงให้กับประเทศนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งและเป็นสิ่งสำคัญและเป็นหน้าที่หลักของกระทรวงพาณิชย์เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกๆท่านก็สบายใจได้นะครับเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรม นะครับหรือแม้กระทั่งคนตัวเล็กอย่างในกลุ่ม SME นะครับซึ่งเราให้ความสำคัญมากนะครับ เรารับฟังนะครับแล้วก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกนะครับและแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้ปัญหาอุปสรรคทางการค้าและการทำธุรกิจของท่านนะครับให้ดำเนินการไปอย่างราบรื่น นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณสภาหอการค้าไทยนะครับและหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จนะครับและขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับขอบคุณครับ